ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว youtube ทุกท่านวันนี้ผมจะนำเสนออวิธีการที่จะต่อ wifi โดยที่โดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวรับ wifi นะครับ wifi ที่ว่านี้ก็คือ wi ไฟของเครื่อง pc นะครับนีครับไวไฟของเครื่อง pc โดยปกติแล้ว wi-fi ของเครื่อง pc นี่ครับที่จะรับสัญญาณ wi-fi ปกติเราก็ใช้แต่นโ๊ตบุ๊กนะครับในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็หลักๆเลยก็คือโทรศัพท์มือถือแบบนี้แต่ว่าวันดีคืนดีการ wifi ที่เรามีอยู่เนี่ยตัวรับอย่างนี้นะครับวันดีคืนดีเราซื้อมาซื้อมาก็มันก็ใช้ดีในใน,ในช่วงแรกๆแต่ใช้ใช้ไปใช้มาสักพักหนึ่งมันก็รับไม่ได้แล้วนะครับเสียนะครับ เดี๋ยวลองต่อดูนะครับน่ครับ,รบต่อมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นี่ฮะถามหาไดาเวอร์เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับโดยที่มันเคยรับได้แล้วมันเคยเชื่อมต่อได้แต่มันเดือนนี้มันไม่ได้ละไม่รู้เป็นไรนี่นองครับแต่งเกี่มามก็จะมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็คือเอาเป็นว่ามันไม่ได้ครับมันใช้ไม่ได้พอมันใช้ไม่ได้แล้วทีนี้งานบางงานเนี่ยเราเรามีความจำเป็นที่ต้องใช้จากเครื่อง PC ซนะครับพอมีความจำเป็นที่จะใช้จากเครื่อง PC แล้วเราก็ไม่อยากจะซื้อมาใหม่เนี่ยนี ตัวนี้ผมก็ซื้อมาสองอันแลมันก็ใช้ไปสักพักมันก็เสียแต่ทีนี้เราก็ใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราโง่มาตั้งนานนะครับหรือเราไม่รู้นะครับเป็นว่าเราไม่รู้แล้วกันนะครับแต,แตจ่จะว่าผมโง่ก,ก็ก็ยอมรับครับว่าโง่ครับเพราะว่าไม่รู้นะครับก็ต่อจากมือถือได้ครับ จริงๆแล้วต่อจากมือถือได้โดยที่เชื่อมต่ออย่างเงี้ยนะฮะใช้สายสาย usb สายชาร์จนั่นแหละครับสายที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้นีครับก็มาต่อเข้าตัวโทรศัพท์อย่างเงี้นะครับแล้วก็ไปตั้งค่าอีกนิดหน่อยนะครับพอตั้งค่าเสร็จนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับ พอตั้งค่าเสร็จปุ๊บให้เราไปเปิดให้เราไปเปิดปล่อย wi-fi เป็น hotspot ปล่อย wi-fi แต่เราไม่ต้องไปกดที่ hotspot นะครับเราว่าเราจะทำการแชร์อินเทอร์เน็ตจากมือถือนะครับโดยผ่านช่องโดยโดยผ่านอ่า USB นะครับนี่ครับ โดยผ่านอินเทอร์เฟซทาง USB เพราะฉะนั้นพอตรงนี้เสร็จนะครับกากระบาดตัวนี้ก็จะหายมันก็จะใช้งานได้ปกติในขณะเดียวกันเราก็เปิด wifi ได้นะครับเปิดรับ wi-Fi ได้จากเครื่องโทรศัพท์แล้วก็เอา wi-Fi จากโทรศัพท์นะนะครับมาใช้ให้กับเครื่อง PC อย่างนี้ครับส่วนวิธีการอา่า เพราะว่าเหตุผลก็เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราใช้เครื่องโทรศัพท์รับสัญญาณ Wi-Fi มาและเราไม่สามารถที่จะไปแชร์ต่อได้นึกภาพออกไหมครับเราไม่สามารถที่จะไปไปรับสัญญาณ Wi-Fi มา แล้วเราไม่สามารถที่จะเปิดฮอสปอตจากโทรศัพท์เพื่อที่จะกระจายสัญญาณ Wi-Fi ต่อไปได้นะครับมันทำไม่ได้อย่างนั้นนะครับแต่สําหรับเครื่อง PC มันก็เราก็ไม่ต้องแพร่กระจายทางฮอสปอตนะครับเราก็เนี้ยแค่ตั้งค่าเครื่องของเรานะครับว่าเราจะแชร์ Wi-Fi โดยการทางอินเทอร์เฟซ usb อย่างนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะแพร่กระจายไ i f i ผ่านทาง USB ใช้กับเครื่อง PC ของเราได้นะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับเราก็มาดูวิธีการกันนะครับว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยผ่าน โทรศัพท์มือถือของเราทำหน้าที่แทนเสารับไวไฟตัวรับไวไฟนั่นเองนะครับอันดับแรกเราก็เข้ามาที่นี่ครับปิดอยู่นะครับสถานะทั้งหมดตรงนี้ปิดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น wi-fi อินเทอร์เน็ตมือถือบลูทูธต่างๆนะครับฮอสปอตด้วยนะครับปิดนะครับแล้วเราก็มาเข้ามาที่ฟันเฟืองตรงนี้มี ครับพอขึ้นมาฟันเฟืองแล้วก็เข้ามาที่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนี่เครือข่ายเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับบนสุดก็จะเป็นการเปิดปิด Wi-Fi นะครับถัดมาก็จะเป็นเครือข่ายมือถือถัดมาก็เป็นการแจ้งสถานะการใช้ข้อมูลมือถือไปแล้วว่าเราใช้ไปเท่าไหร่นะครับและถัดลงมาเนี่ยตัวนี้นะครับที่เราจะใช้นะครับฮอตสปอตและการเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือนะครับตอนนี้สถานะปิดอยู่เราก็คลิกเข้าไปพอคลิกเข้าไปมันก็จะมีตัวเลือกอย่างนี้นะครับฮอสปอรตไวไฟเนี่ตอนนี้เราก็ปิดอยู่นะครับปล่อยสัญญาณผ่าน USB แต่ตอนนี้ตัวหนังสือมันลางๆนี่คือเรายังไม่ได้เชื่อมต่อสาย USB นะครับอ่าผมจะลองเชื่อมต่อสาย USB ปั๊ปบนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บ นี่ครับเห็นไหมครับมันก็ชัดขึ้นมาแล้วมันก็เป็นตัวเลือกให้เราแล้วว่าเราต้องการที่จะใช้โทรศัพท์ของเรานะครับปล่อยสัญญาณผ่าน USB นะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็คลิกเข้าไปเปิดนี่ครับเปิดแล้วครับพอเปิดแล้วเราก็เลื่อนลงมาตามปกตินะครับแล้วก็เปิด Wifi นี่อย่างนี้นะครับแค่นี้เองครับง่ายๆครับ ส่วนโทรศัพท์ท่านอื่นๆจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบได้นะครับแต่คิดคิดว่าก็คงจะเหมือนอนกันคล้ายๆกันนะครับคําสั่งก็คงจะคล้ายๆกันแหละครับทีนี้ได้แล้วครับเนี่ยของผมได้แล้วครับคอมพิวเตอร์ของผมสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามันมีความจาเป็นนะครับเราใช้โทรศัพท์มือถือจนเราคุ้นชินกันมากๆแล้วเนี่ยเราลืมฟังก์ชันอะไรต่างๆพวกนี้ที่เราใช้ออกมาไม่หมดงันออกมาใช้ไม่หมดนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยม,มันใช้งานได้สารพัดสารเพีเลยนะครับแต่ว่าบางงานเนี่ยอย่างเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะของเราเนี่ยหรือเครื่อง PC เนี่ย มันก็ต้องมีความจําเป็นที่จะต้องใช้เขาเหมือนกันนะครับในกรณีที่มันเกินขีดความสามารถของโทรศัพท์ที่เราจะใช้เพียงแต่ว,ว่าเราตัวรับ Wifi ถ้าของเรามีแล้วเนี่ยมันพังมันเสียหายขึ้นมานะครับเราจะ,ะแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าก,ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับใช้วิธีนี้ในการปล่อยสัญญาณผ่านยูทนะครับก็คงจะเป็น